พี่น้องมาดูรถช็อปพี่น้อง รถช็อปไทยแลนด์ โทรให้มันมาซื้อของ โอ้ปลานิล
קפה חדש היום.
เยเค โอ้
פפאיה.
โอ้พะยา
15 บาท 1 كيلو 15 บาท 1 كيلو 15 บาท I'm
โลละ15 บาท มะละกอโลละ15 บาทนี่มะละกอ
มาได้ไงนะ
มันมาได้ไงเนี่ยโอ้วานก็ซื้อแล้วเนาะ โอ้นั่นนะ ลองเอาไปชั่งดูว่าลูกหนึ่งกี่บาทไม่รู้ ข้าวก็มี จบ อันนี้ข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวกับข้าวหอมเนี่ย เหลืออยู่สองกล่อง
ข้าวหอมมะลิ อ๋อ ข้าวหอมมะลิ ทำข้าวขายตอนไหนวะ
เท่าไหร่บ้า
אני שמתי לו.
ปลาดุม3 โล 100
ตีนไก่
שם קילו?
นี่ถุงเท่าไหร่สามถุง
שם טונגיסי.
สามถุง20
ปลากระป๋องก็มี เส้น
เอา
ของฝากจากเมืองโคราช ของแช่แข็ง เนื้อ หน่อไม้ เยอะแยะเลยของ ชูรสขาดไม่ได้
นี่แซมแซมป่ะ
Same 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 same.
ขายของ
יאללה תלם. קח אוכל. משחק לי בטלפון.
เอาการไหม
แลนกำลังมาเทสโตมาเทสโต
เส้นขนมจีน
อะไรพี่กุ้ง
<laughs> ขนม นางเล็บ <laughs> มีนางเล็บเฉย
120
นี่แหละชอบ
לא יסיפ, לא יסיפ, לא יסיפ. אוקיי, אוקיי, יאללה, לא יסיפ.
ขาหมู เยอะแยะเลยของ มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่คือ5 ห่อ 50 ห่อละ10 บาท ดีขมก็มี ปลากระป๋อง
קר טלפון?
จ้ะศิลปน
קר? קר?
น้ำฮิเรบอย กับข้าวก็กับข้าว กับข้าวมาแล้ว ซื้ออย่างเดียวเงินก็หมดแล้ว วานก็ไปตลาดนี่ก็มาซื้ออีก มันก็หมดละ
היום הרבה עבודה בלעד. כל יום.
รถชม กับเมียน้อยทำอะไรกับเมียน้อย
แซว
มาถือให้
ไม่ได้
เอ้ย
ขอบคุณครับ
ข้าวเหนียวกับเบียร์
กับเบียร์
ข้าวกินกับเบียร์
เอาเบียร์ก่อน
รถชมของ
ตีไปทางไหนตี
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แหละ ยังไม่ได้เอาเลย โอ้หมดแล้วเงิน <laughs> ซื้อนั้นก็หมดซื้อนี้ก็หมด เข้ามาสลัมเหมือนเดิม <laughs> พี่น้อง <laughs> หมดคำบรรยาย เบิกตังค์ครั้งเดียวจ่ายวันเดียว แล้วก็ไม่ได้ซื้ออีกของ ซื้อครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียว ปลานิลก็ ปลานิลไอ้3 โล 100 <laughs> ได้3 ตัว ตัวใหญ่นะ ปลานิล 1 2 3มันเพราะเอามาอีก4 ตัวเป็น130เอาแค่100 เดียว กับข้าว แค่นี้ได้เดือนหนึ่งแล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง นี่นะ ตู้เย็นก็ไม่ได้ว่าเถ้าแก่ซื้อให้นะตู้เย็นนี้ก็ไปหาเก็บขยะมาเนี่ย <laughs> เก็บขยะมาอย่างเดียวตู้เย็นนี่ เขาไปทิ้งเดี๋ยวจะไปเอามาอีกตู้หนึ่ง <laughs> ไปเห็นไว้แล้ว ไม่มีอะไรหรอกไข่สองแผง <laughs> ไอ้ของพวกนี้ไม่ต้อง <laughs> มีคำบรรยาย ไม่มีซื้อเก็บอย่างเดียว เจ้ากลับบ้านดีไหมเนี่ยหม้อมันก็สวยดีนะ เนี่ย ล้างดีๆสวยอยู่ของใหม่เยอะอยู่ถ้วยชามก็เหมือนกัน ไม่ได้ซื้อนี่หม้อนี้ก็เหมือนกัน ร้อนเร็วด้วย ของมาจากรีไซเคิลรอมารีไซเคิลต่อ เนี่ยตู้เย็นเนี่ยดีๆก็เอามาทิ้ง ก็เสร็จคนไทยเลยนี่ โชคดีไป เถ้าแก่ไม่มีให้นะประเทศนี้ ไปหาเก็บขยะมา มีหลายตู้อยู่ นี่ก็2 ตู้ นู่นอีก3 ตู้ <laughs> นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> มีแต่
ของไม่ได้ซื้อหลายเลย
มีแต่เก็บขยะมาทั้งนั้น <laughs> ตู้เย็น ซ่อมเอาอะไรเอาเนี่ย มีอย่างเดียวคือเครื่องซักผ้าเนี่ยเครื่องซักผ้านี่ ซื้อออกตังค์กันซื้อ ความเป็นอยู่ไม่ต้อง มากมาย ขยันไปเก็บขยะก็ได้ของใช้แล้ว แมวก็ร้องหิวข้าวมั้ง โอ้
ที่ไหน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ความลำบ่
ดีเลย
ลาบงัวอีเขียวกับลาบงัวอีแดงบัดนี้ใส่กันแล้วเนี่ย นี่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
นู่นน่ะแดงๆเลย
แดงๆซอยๆอึ๊บ
ขมดีอ่ะนะ
พุ่นน่ะพี่น้องทั้งอีแดงทั้งอี อันนี้อีแดง นี่อาหารสิงโตเขาจะว่า
สุดยอด
อันนี้ลาบงัวอีเขียวตำบักหุ่ง
เนี่ย
แล้วก็ มีผักกระเฉดนำ นี่ผักกระเฉดพี่น้อง พุ่นน่ะ จักแซ่บบ่แซ่บพุ่นน่ะ เบิ่งซดเอาซดเอาว่าซั่น
โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
จักหน่อยพุ่นน่ะ อุ้ย จวด อันนั้น
คักอีหลี
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากินข้าวเย็นข้าวเอ็นใหญ่เขาเจ้าว่า
ว้าย จะมี จะยังไง อยู่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ย เขาเนี่ยลา นี่ลา เขาเจ้าว่ากินข้าวเย็นเอ็นใหญ่
เสียงน้อยมาอีกแล้วครับท่าน
โอ้ แดงดีอะ
ไอ้ชัยจากหนองคาย
นั่นน่ะ มีเลือดด้วยนะ
อีเขียวครับ อีเขียว อีเขียวเลย
โอ้โห เลือดแดงๆ
อันนี้ครับ ลาบเป็นไง มื้อนั้นบ่แดงครับ มื้อนี้เด็ดจั่วๆ
โอ้ เลือดเต็มปากเลย
อื้อหือ มื้อนี้ผู้ใดบ่ได้กินนี่เสียดายไปอีกโดนครับพี่น้อง มื้อใดมื้อใดแต่มีแต่
เสียดายไปเป็นเดือนมาแล้วมื้อนี้
มื้อใดก็มีแต่ลาบสิงโต สิงโต บาดนี้เลยมา นี่ครับ งามงัวอีเขียว นี่ครับ อีเขียว อีเขียว แซ่บๆ ยั่ว
มะละกอหากินยาก มะละกอ
ครับพี่น้อง
ยาก
แซ่บหลายครับ แซ่บหลายพุ่น มาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้
อ่อม อ่อม อ่อม
ไก่เห็นทุกคนจ้ะ
อาหารพอละ เอา
อ่อม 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 พี่น้อง อ่อม
คักอีหลี
พุ่นน่ะ จักแซ่บบ่แซ่บหรอกพุ่นน่ะ
โอ้ น่าอร่อย อร่อย
เนี่ย พุ่นน่ะ
แดงแดง
พุ่นน่ะ
แดงดีอะ
พุ่น พุ่น ข้าวเหนียวกำลังลงครับ ข้าวเหนียวกำลังลงพุ่น พุ่น หัวใส่ข้าวเหนียว พุ่น ข้าวเหนียวกำลังอยู่พุ่น พุ่น ข้าวเหนียวลงมาฮอดกล่องอยู่
ไปด้วย
ไปดูว่าซั่น เอามา ยั่วๆ ยั่วๆ
ลงไป
กินหมดก่อนนะ
เออ นั่น เห็นไป เพิ่นว่า ถ่ายคักหลายจังได๋ได้กินหมดก่อนว่าซั่นนี่ แซ่บหลายว่าซั่นเด้
หยุดไม่ได้
นานๆ ทีเนี่ย นานๆ ทีว่าซั่น
หยุดไม่ได้เลย
เดี๋ยวครับ ลาบงัวต้องมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตัวเนาะ พุ่นข้าวเหนียวกำลังมาพุ่น
รสเข้มข้นดี
อันนี้คือข้าวเย็น ข้าวเย็นข้าวเอ็นใหญ่เขาเจ้าว่า
ข้าวร้อน
นี่ข้าวฮ้อนกำลังมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนี่
ร้อนๆ ของแท้
ยั่วๆ ยั่วๆ ครับ ยั่วๆ พุ่นผักกระเฉด
มาแล้ว
โอ้ ทำขายได้เลยเนี่ย
เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มื้อนี้อันประชันกันครับ มื้อนี้อาหารสิงโตกับลาบงัวอีเขียวประชันกันครับ พุ่นน่ะ
ครับ
แซ่บหลายครับพี่น้อง แซ่บหลาย
สุดยอด